อัปเดตโพสต์ อัปเดตคิวงาน น้องต้าวหยองระเบียบวาทะศิลป์ค่ะ วันนี้นะคะน้องก็โพสต์ไว้เมื่อสี่ชั่วโมงที่ผ่านมา ขอบคุณทุกกำลังใจจากทางออนไลน์และจากหน้าเวทีนะครับ ก็เป็นโพสต์ขอบคุณมาลัยออนไลน์และมาลัยหน้าเวทีจากน้องต้าวหยองระเบียบวาทะศิลป์ค่ะ คิวงานของน้องวันนี้และวงระเบียบวาทะศิลป์นะคะ วันนี้อยู่ที่ขอนแก่นค่ะ ค่ำคืนนี้เจอกันนะครับ บ้านเต่านอ ตำบลศิลา อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ต่อด้วยโพสต์จากระเบียบวาทะศิลป์แฟนเพจนะคะ สุดฮือฮาพ่อเอ๊ะ ระเบียบวาทะศิลป์เปิดตัว ลีน่า จิดาภา นางเอกหมอลำลูกครึ่งไทยเยอรมัน วัย สิบเจ็ด ปี ลุคดารา นางงาม ออร่าพุ่ง เสียงร้องรำสุดปัง ล่าสุด เดินสายโชว์เวทีระเบียบวาทะศิลป์หลายงาน แฟนๆตะลึงทั้งหุ่นดี ความสวย คม อนาคต ดังกระหึ่มแน่นอน แฮชแท็กระเบียบวาทะศิลป์ น้องลีน่านะคะ ก็เป็นที่น่าจับตานะคะสำหรับสาววัย สิบเจ็ด ปีนะคะ ลูก ลูกครึ่งไทยเยอรมันเนาะ ลีน่าจิดาภานะคะ น้องสวยมากนะคะ แล้วก็เสียงดีมากๆเลยนะคะ คืนนี้นะคะก็ไปให้กำลังใจน้องนะคะ ไปเห็นน้องตัวเป็นๆได้นะคะ ที่ขอนแก่นนะคะ ที่บ้านเต่านอ ตำบลศิลา อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นนะคะ อย่าลืมนะคะ ไปให้กำลังใจลูกชายด้วยนะคะ ต้าวหยองระเบียบวาทะศิลป์ค่ะ แล้วก็ไปชมความงามของน้องลีน่านะคะ ในส่วนวันพรุ่งนี้นะคะ ก็ที่สูงเนินค่ะ มาให้กำลังใจเด็กๆกันได้นะคะ